ไอ้เหี้ยมันเหวี่ยงกู
เอ้าเชี่ยละมึง หมัดเคลี้ยงควายหมัดเคลี้ยงควาย หมัดเคลี้ยงควาย จะเล่นตัวละคร toxic ดีกว่า เอ้ยเชี่ยนี่เอาเรื่องนะ ไปซะไอสัตว์ เอ้ย
โอ้ มึงดูมันไทยไอ้เหี้ยไทยเอาดาว
ไปซะไอ้เชี่ยโอ้ย
มึงมาซะหน่อย
<laughs>
กูเล่นปืนยากโว้ย
บางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
หาตัวเองไม่เจอไอ้สัตว์
อะไรอะเฮ้ยระเบิดเตะ
ไปเลย <laughs> กลับมากลับมา อ๋อไม่ถึงฝัน <laughs> ไม่ถึงฝัน
สายน้ำลื่นไหล สายน้ำลื่นไหล สายน้ำลื่นไหล
<laughs>
สายน้ำลื่นไหล สายน้ำลื่นไหลสายน้ำลื่นไหล สายน้ำลื่นไหล ลื่นอุ้ยไม่ลื่นแล้วเออ ไอ้เหี้ยแม่งกูจะตาย